วัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำคำสั่ง count นะครับ C O U T นะครับ เป็นคำสั่งเกี่ยวกับการนับ การนับอุปกรณ์นะครับ สมมุตินี่เป็นแบบสมมุติที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ สมมุติถ้าผมไม่ไม่รู้จักคำสั่งเนี้ยผมผมต้องมานั่งนับโคมไฟทีละโคมนะครับ ซึ่งผมจะโชว์ให้ดูว่าความสะดวกของมันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมพิมพ์ C O U T เขานะครับ ปุ๊บ ผมลาก ผมลากครอบ drawing ที่ผมต้องการที่จะนับอุปกรณ์นะครับ อ่า ก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็เนี่ยมันนับได้เลยนะครับ โคมไฟดาวไลท์ สิบสอง วัตต์ เจ็ดสิบสาม โคม เต้ารับกาวคู่ สิบแปด นะครับ ผมมันผมต้องการสร้างตารางก็ไปคลิกได้เลยครับนะครับ ผมก็เนี่ยผมก็จะได้ตารางออกมานะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นความสะดวกอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือ พยายามสร้างอุปกรณ์เป็นบล็อกนะครับ มันจะได้นับได้ง่ายนะครับ ก็คลิปนี้แนะนำเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ